ตอนนั้นมันยังไม่ออกทุกคนตอนนี้ออกเต็มเลย
นี่ตรงนี้ด้วยมีด้วยตรงนี้
เออนี่มามาเอาตรงนี้กันมา
เห็นไหม นั่น อ๋อ
วันงวดก่อนนู่ยังไม่ขึ้นเนาะ สวัสดีครับต้นกับกรบ้านดงหมากไฟกับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมาหาหน่อไม้ไฟนะครับเนาะหลังจากที่ไปเลาะมาเมื่อเช้าเมื่อเช้าบ่าวต้นบ่าวกรไปเลาะหาเห็ดเด้อพี่น้องไปเลาะมาเบิ่งคนปรากฏว่ามีเรื่องเตือนเห็ดผิดเนาะออกเนาะพี่มาเบิ่งพี่ครับ หน่อไม้ไฟขากลับเลยมาแวะเอาหน่อไม้ไฟนะพี่น้อง หน่อไม้ไฟตะกี้ จุดนี้เพิ่นบ่ทันออกนะครับมันก็เลยมาแวะๆเบิ่ง ว่าถ้าฝนตกบัดเดียว ออกดีดี ถือฝนทำแบบพี่น้อง อันนี้อายอันหนึ่ง นี่ได้อันหนึ่งเห็นแตะโพ โพหน่อยๆอันนี้ก็มีเนื้อมีหนังอยู่ด้วยนี่ไอ้ ยอดหนึ่งนี่ยอดหนึ่งอยู่ในนี่เห็นปะ ไปเลาะเบิ่งอันเฮ็ดมื้อเช้า เฮ็ดกินได้บ่ออกพอแต่เฮ็ดพิษแล้วก็ พอแต่งูสิง <laughs> อันมุดเข้าไปก็ต่างคนต่างจ้องหน้ากัน <laughs> อันที่นี่ก็โดดหนีไผหนีมันเลย บู๊มันถือฝนเนาะ เบิ่งนี่แหละ อันหมู่แหนงๆหน่อยๆตะกี้ เนี่ยว่าเพิ่นถือฝนบ่ไอ้ เต็มเลย วันนี้สาลัดเพิ่นก็บ่ได้มานำเด้อพี่น้องเพิ่นบ่สำบาย ขาวจั่วเลยข้างหลัง
โอ้ตรงนี้ต้น
เต็มเลย
อืม
อยู่ทางในก็มีเลย มันมาท่านเกิดเนาะตอนนั้นเนาะเบิ่งมาเบิ่งอีกรอบหนึงป๊าด
อืม
แต่ว่าน้ำไหล
ทำเยอะ
อืม
ข้างในมันก็ไม่รู้ว่าหามเลย
ข้างข้างในมันกำลังงามเลย
อืมหามหามเลย
มาเดี๋ยวขอเก็บตรงนี้กัน ตรงนี้ตรงด้านล่างมันนั่นเขียวอันนี้อะไรไอ้มันแก่แล้ว ให้แต่ตัวด้านบนแหละ นะ อ่อนๆเลย อืมพี่อ่อน มึงนี่ อ่อนอ่อน ยืดออกกัน ไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างในครับ หาทางเข้าก่อน โอ้ยางงามเลยอ่ะ
อืม
อย่างงามเลย ขึ้นมา ตั้งแต่ฝนมันเพิ่นโป่งไหมที่หล่ะมีตั้งแต่ยอดอวบๆเห็นปะ เนี่ย ที่เห็นบ่ นี่ เด็ดเอากัน พี่โอ้อวบเลยพี่ อืม นี่ ยังไงโอ้ยงามครับ ป้าดสองอันนี้ไหม
อืม
เห็นป่ะพี่ อืมอันหนึ่งโอ้ อืมเนี่ย ได้เบิดเลยนี่ขออ่อนๆ เกือบแต่บ่มาเลาะเบิ่งแล้วอ้าย ถ้าแม่นเราก็บ่มาเลาะมันก็จะขึ้นยาวครับน่าจะเสียดาย ยังอยู่ทางในอีก เห็นปะ สองสองอัน อันหนึ่งพี่ ไม่เห็นดอกอยู่ในแห้ง นี่ โอ้โอ้โอ้ โอ้นี่ก็มี ต้องตรงลงกลางหลังเลยสิ อืม อืม เอ๊ะ อืม ตัวนี้จอยแห้งโพด มันจอย มา โอ้ตัวสีงามงามพี่ไอ้
โอ้ เด็กไกลเลย อือหือ
สองหยอดงามงามเห็นไหม อีกหยอดหนึ่งครับ อยู่ทางในก็มี หาทางเขากันได้ โอ้ กำลังขึ้นมาเลย
งามเลย
มาได้บ่ มาตามมาดู อืม กำลังสวยเลย เนี่ย อีกสองอันเลย สองคนก็มี นี่นี่ไออันนึง
นี่นี่นี่
เกือบไม่เห็น อยู่ข้างหลังเห็นปะไม่เห็นไหม
เนี่ย นี่นี่อันนึง
ไหน
นี่นี่
อืม นี่ใช่ไหม
อืม
ยอด อืม ไป หมดแล้ว ขี้อะไร ขี้หมาเลยไม่ใช่อะไรไม่ใช่ขี้หมาหรอก
อืม
มันกินว่ามันกินลูกว่า
อ้าว
ขี้นกเหรอก้อนใหญ่จังขี้อะไรวะ
น่าจะต้องจะไปสงใจกี้อะไร แค่บอกไป ไป
ก็มันคือขี้อะไร
กลับไปไปไป
ก็สงสัยสิ พี่มาดูสิพี่จะสงสัยเหมือนเรา
ไม่
หาได้ไหม
แหม
ก้าวขาออกมา เออ พ่อได้เล่มตัวนี้บ่ค่อยอวบปานใดอ้าย
อืม
ไม่ค่อยอวบเท่าไหร่ มาเอาเบิ่งข้างในพี่มา อันนี้หลายเลยเออเออเออ
นี่งามๆ
อืม อืม อืมนี่ไงมา หน่อเล็กๆนี่ ตัวนี้ก็มี จิ๊บ
นั่งกลางก็มีสองอัน
อืม อันไหนอันนี้ใช่ไหม
อืม
อันนู้น อ๋อข้างล่าง มันเหลียว
เดี๋ยว ตรงนี้ต้นหอมหนึ่ง
อืมอืม
โอ้ก็ไม่เยอะนะ
อันนี้มันหน่อยาวหมดเลย
อืม
มันได้ไหม
ขึ้นยาว
น่ะ
อืม
ยาวหมดแล้ว ข้างหลังนะ
อืม
ยาวมันบ่
อืม
โอ้
อืม อืม
มีอีกนะข้างใน มองเห็นไม่เห็นเท่าไหร่มันลึก เป็นหน่อ อันนี้เตาเล็กเอาไว้ก่อน กออันเนี้ย
อือ
เต็มกออันเนี้ยนี่นะครับ งานเบิดเลยเดี๋ยวนี้กำลังอันอวบๆ อยากเก็บด้านบนกัน เกือบแต่ว่ามาเลาะเบิ่งตัวนี้อ้าย พี่ อืมมองข้างล่าง เบิดไป ครับนะ จะออกไปข้างนอก ไม่ใช่ตั้งแต่
มันข้างในอวบเนาะ
อืม
ตรงนั้นข้างล่างก็มี
มา ทางคนมีบ่นั่นไม่เคยเห็น
นั่นด้านหลัง
เนอะ อ๋ออยู่ด้านหลังนู่น
อืม
นี่ใช่ไหม
ใช่อ่ะ
อืม
ตรงไม้
มือไม่ถึงเลยสิ โอ้ย แขนสั่น โอ้ยไอ้ถึงบ่ฟังเจ้า อย่าเอื้อมถึงบ่
จะจึงอยู่
น่าอวบนะ
อืม เต็มตาเลย
ได้แกงนึงละมั้ง มายังอีกอยู่ เลาะเบิ่ง
นู่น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 ฐานหน้านี่
จนบ่อายเอาให้นะ ห้อยก็เจ้าเอา อันนี้ว่าแม่นยอดมันเลยไอ้ห้อยก็เจ้าเก็บไปได้ขึ้นไม้อันเดียวเนาะ อืม อืม ไม่หรอมีตันหน่อยหน่อย
นี่มา
ไม่มี อันนี้ไม่ออกเลย
อืม อืม
ไม่สวยตรงนี้ นะ อัน มีไหมทางนู้น
นี่ไม่มี มีแต่อะไรหักเต็ม
ไป ออกป่าเหรอครับพี่น้องครับอุ้ย เบิดป่าเหรอส่วนใหญ่ จะเป็นแบบว่า ขึ้นกอสูงบ่ล่ะโอ้อายตัวนี้พ่อได้เล่มอยู่อาย นี่เล่มหยอดสองหยอดอยู่นี่พี่น้อง โอ้เกียร์ตัวนี้ ให้สอง ไป ตัวนี้มันจะเกียร์ไปแล้วนะพี่น้อง ครับเด้อครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆนะครับที่มารวม หมุดก่อไผ่น้ำบาต้นบากอนเนาะมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาหาหน่อไม้ไฟ หน่อไม้ปกติบ่ออกเลยพี่น้องป่านี่ เพราะว่าเขาเจ้าเผาคักเผาเนี่ย ต้องไปเบิ่งป่าใดที่เขาบ่เผาดอก กอเขียวๆจังสีเนาะจังค่อยสิออกแต่ตรงนี้นั่น เขาเจ้าเผาหลายพี่น้อง หน่อไม้ไฟหลายตอนนั้น เพราะว่าหน่อไม้ปกติกันแทบจะบ่เห็นเลย ไปกลับแล้วเด้อครับ สวัสดีครับไอ้ก้อน ใช่ร้านน้ำใหม่เฮาลืมให้พี่น้องเบิ่ง นี่ให้พ่อได้กินได้อยากอยู่ดอกปะ ครับแล้วครับ